เปิดประวัติธานีอ่อนละเอียดหลังมีชื่อร่วมทำบุญกับเจ๊นุชที่ราชบุรี เจ๊นุชหรือสิบตำรวจโทหญิงที่มีข่าวทำร้ายร่างกายทหารรับใช้โดยงานนี้มีนักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันทำร้ายร่างกายทหารรับใช้จะใช่นายธานีอ่อนละเอียดหรือไม่และนายธานีมีสารสัมพันธ์พิเศษกับสิบตำรวจโทหญิงท่านนี้อย่างไรตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปและแน่นอนครับวันนี้ทางเราเว็บไซต์ jarm ดอท คอม ได้เก็บรวบรวมข้อมูลที่ไปที่มาของเรื่องราวทั้งหมดมาฝากซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับจากกรณีที่ชาวโซเชียลครับแห่แชร์ภาพป้ายชื่อผู้ร่วมทำบุญบริจาคเงินที่วัดในจังหวัดราชบุรีปรากฏชื่อสวท่านหนึ่งที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับสิบตำรวจโทหญิงที่ตกเป็นข่าวในผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนางสาวเอนามสมมติอดีตทหารรับใช้และถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ทำให้ถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาโพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อวานนี้ได้ไปเข้าร่วมงานศพของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ศาลาดำรงสกุลวัดบางลี่เจริญธรรมจังหวัดราชบุรีปรากฏว่าได้พบป้ายสีเหลืองทองมีการระบุชื่อผู้บริจาคคือคุณธานีอ่อนละเอียดพร้อมสิบตำรวจโทหญิงจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทซึ่งทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรจะเกี่ยวโยงกับคดีอื้อฉาวที่มีข่าวว่าสวซุกเมียน้อยงานนี้ก็จะต้องให้ทางวุฒิสภาเป็นผู้ตรวจสอบขณะนี้ได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานเพื่อเตรียมนำเสนอต่อประธานวุฒิสภาต่อไปหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างแพร่หลายครับทำให้หลายคนอยากรู้จักสวธานีอ่อนละเอียดกันมากขึ้นและเกิดคำถามต่อมาว่าเจ๊นุชหรือสิบตำรวจโทหญิงผู้ต้องหามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรและแน่นอนวันนี้ทางเราเว็บไซต์ jarm ดอท คอม ได้นำประวัติคร่าวๆของสวท่านนี้มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันครับโดยเว็บไซต์สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ระบุประวัติและผลงานของสมาชิกวุฒิสภานิติบัญญัติแห่งชาติไว้ว่านายธานีอ่อนละเอียดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อายุ หกสิบเก้า ปี จบนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง และการจัดการภาครัฐและภาคเอกชนบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เคยอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรกฎหมายภาษีอากรและหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบหก จากสถาบันพระปกเกล้าก่อนที่จะเป็นสวนายธานีอ่อนละเอียดเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสรรหาภาคอื่นผู้แทนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดนครปฐมที่ปรึกษากฎหมายสำนักบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยศิลปากรประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนครปฐมอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามรวมถึงเป็นทนายความและที่ปรึกษาทนายความมาก่อนนั่นเองแหละครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ